ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ซี ซี อี ที หุ้น laggard พร้อมระเบิดโชว์ออเดอร์ หก เดือนพุ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ซี อี ที รับอานิสงส์ค่าเงินบาทอ่อนค่าสุดในรอบ สิบสี่ เดือน และชิ้นส่วน ไอ ที ที่ขาดตลาดทำราคาพุ่ง ทำยอดขายงวด หก เดือนพุ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กูรูยกให้เป็นหุ้น laggard ราคาต่ำ book ที่ สามจุดสี่ศูนย์ บาท เคาะเป้า ห้าจุดหนึ่ง บาทต่อหุ้น บริษัทจำกัดมหาชน แคลคอม อิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทย ซี ซี อี ที ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของ Electronic Manufacturing Service อี เอ็ม เอส โดยมีกลุ่มลูกค้าหลัก สอง ประเภท คืออุปกรณ์ประกอบคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์โทรคมนาคม โดยแหล่งข่าวนักวิเคราะห์ระบุว่า ซี ซี อี ที ได้รับอานิสงส์ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเงินบาทสุดในรอบ สิบสี่ เดือน อีกทั้งยังได้อานิสงส์จากอุปกรณ์ ไอ ที หลายชิ้นที่ขาดตลาด ทำให้รายได้เริ่มกลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและยังจัดเป็นหุ้น laggard น่าสนใจอย่าง ซี ซี อี ที ราคาหุ้นปรับลงเมื่อเดือนก่อนหลังจากรายงานยอดขายนั้นลดลง แต่ปรากฏว่าในเดือนที่แล้วนี้กลับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ผลจากดีมานด์ทะลักนั่นเอง ราคาหุ้น book ต่ำสุดอยู่ที่ สามจุดสี่ บาท นอกจากนี้ ซี ซี อี ที ยังมีจุดเด่นที่มีโปรดักต์ค่อนข้างกว้างในหลายวงการอุตสาหกรรม เช่นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โทรคมนาคม เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน Smart Devices Semiconductor ชิ้นส่วนพลาสติก Data Storage เครื่องมืออุปกรณ์ด้านความงาม รวมทั้ง Health Care ต่างๆ ถือว่าล้วนแล้วแต่อยู่ในความต้องการของตลาดทั้งสิ้น บุ๊กที่ สามจุดสี่ บาท ราคาหุ้นต่ำ บุ๊กถ้าให้มูลค่าที่ หนึ่งจุดห้า เท่าจะได้เป้า ห้าจุดหนึ่ง บาท ยอดขาย หก เดือนพุ่ง สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นายคงสิทธิ์โจกิจเจริญกรรมการผู้จัดการ ซี ซี อี ที เปิดเผยว่า ยอดขายรายเดือนประจำเดือนที่แล้วอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ พันเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนของปีที่แล้ว และเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมของปีนี้ ส่วนงวด หก เดือนแรกของปีนี้ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าสิบสอง พันเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปี โดยทั้งปีนี้ บริษัทตั้งเป้ารายได้เติบโตไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เดอะปั๊ม กำไรไตรมาสสองสุดอลังการ ทุ่ม หกร้อย ล้านซื้อโรงงานใหม่ เดอะปั๊ม ชี้งบไตรมาสสองในปีนี้โตสนั่นจากไตรมาสก่อนคว้ากำไรสุทธิ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ขานรับราคาเหล็กพุ่ง แถมบุ๊กงานในมือกว่าพันล้าน แย้มลูกค้าเรียงคิวป้อนออเดอร์เพียบ ทุ่มงบกว่า หกร้อย ล้านบาท ซื้อโรงงานใหม่หวังขยายฐานแกร่งในปีนี้ ทำกำไรนิวไฮแรง หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท ฟันรายได้เข้าพอร์ต หนึ่งจุดสามศูนย์ หมื่นล้านบาท เติบโตกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชี้เป้า หก บาท บริษัท เดอะสตีล จำกัดมหาชน หรือ เดอะ ทำธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล็กที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบวัตถุดิบที่ยังไม่ได้แปรรูป และแปรรูปแล้ว โดยนายบุญชัย จีรพงษ์ตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเปิดเผยว่า แนวโน้มผลงานไตรมาสสอง จะเติบโตอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนที่มีกำไรสุทธิสูงถึง สามร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท และรายได้รวมอยู่ที่ สามจุดสอง พันล้านบาท ออเดอร์ล้นไตรมาสสองเด้งแรง เนื่องจากช่วงในไตรมาสสอง บริษัทมีออเดอร์ที่รอรับรู้รายได้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท รวมถึงยังได้รับอานิสงส์ราคาเหล็กที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ขณะที่ลูกค้าเดิมอย่างกลุ่มผู้ค้าส่งให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอื่นๆ ผู้รับเหมาก่อสร้างและโรงงานหลอมเหล็กม้วนดำยังทยอยส่งออเดอร์เข้ามาต่อเนื่อง รวมถึงบริษัทยังได้ฐานลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามามากขึ้นอีกด้วย ส่วนผลงานไตรมาสสามนั้นแม้จะยังไม่ร้อนแรงมากนัก แต่ก็ยังเติบโตต่อเนื่องอย่างโดดเด่น จากปริมาณออเดอร์เหล็กที่ยังเข้ามาต่อเนื่อง รวมถึงบริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทำให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เหล็กจากบริษัทโดยไม่จำเป็นต้องไปสั่งซื้อจากร้านอื่นๆ ผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานจัดส่งได้รวดเร็ว และมีพนักงานคอยให้คำปรึกษากับลูกค้า ทำให้บริษัทสามารถรักษาฐานลูกค้าเดิม และยังขยายฐานลูกค้าใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้น ทุ่มงบ หกร้อย ล้านบาทซื้อโรงงานใหม่ ทั้งนี้บริษัทอยู่ระหว่างเจรจาเข้าซื้อกิจการเทคโอเวอร์โรงงานแห่งใหม่ คาดจะใช้งบลงทุนราว หกร้อย ล้านบาทเพื่อหวังใช้โรงงานแห่งนี้เพิ่มกำลังการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์เดิม รวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยคาดว่าจะเห็นความชัดเจนภายในเร็วๆนี้ ปัจจุบันบริษัทมีงานแปรรูปเหล็กม้วนดำจำนวนหนึ่งแห่ง มีกำลังการผลิตรวม สามจุดสามสี่ แสนตันต่อปี ซึ่งในปีที่แล้วใช้กำลังการผลิตอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกำไรการผลิตทั้งหมด กำไรนิวไฮ หนึ่งจุดสอง พันล้าน เป้า หก บาท ดังนั้นทั้งปีนี้มั่นใจกำไรสุทธิมีโอกาสทำสถิติสูงใหม่ และรายได้จะไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท เติบโตกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนที่ขาดทุนสุทธิ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้าเจ็ด ล้านบาท และรายได้รวมที่ เจ็ดจุดสี่หก พันล้านบาท เหล็กขายดีดันรายได้พุ่งแรง หนึ่งจุดสาม หมื่นล้าน นักวิเคราะห์หลักทรัพย์เปิดเผยว่าฝ่ายวิจัยแนะนำเพิ่มน้ำหนักเข้าลงทุนในหุ้นเดอะคาดปีนี้มีโอกาสที่กำไรสุทธิทำนิวไฮที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท รับผลดีจากราคาเหล็กพุ่งทำสถิติใหม่ และถือว่าแรงสุดในรอบหลายสิบปี ประกอบกับความต้องการและปริมาณออเดอร์ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แนะนำซื้อสะสมเป้าหมาย หก บาท สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากมิติหุ้น ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ